สวัสดีครับวันนี้มีสวยๆมานำเสนอนะครับก่อนเข้าไปตรวจเช็คสภาพก่อน built-in นะครับบางส่วนที่ดูไม่ค่อยดีดูไม่ค่อยสวยนะครับอันนี้เป็นรถเดิมๆป้ายแดง มือเดียวนะครับ อันนี้รับมาลูกค้าอยากได้ตัวใหญ่กว่านี้นะครับ ก็นำตัวนี้เข้ามาตี turn นะครับ แล้วก็ turn ให้นะครับก็เป็นลูกค้าใช้เองเป็นคนมีอายุหน่อยนะครับตัวนี้เป็นคนมีอายุหน่อย ก็ใช้รถถนอมพอสมควรนะครับ ก็เดิมๆครับเครื่องคลัตช์อะไรยังไม่ได้แตะเลยนะครับไม่ได้เคยตัดท่อนหรือว่า ทำเครื่องทำเกียร์นะครับ ก็เดิมๆครับมีเบาะเปลี่ยนมาแต่ว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนใส่ของใหม่เลยทั้งสองชิ้นนะครับ ก็พวกคันเกียร์คันอะไรยังดูดีอยู่นะครับตัวนี้ยังดูดีอยู่นะครับ อันนี้ปั๊มนะครับปั๊มโซล่านะครับหัวฉีด3แถวเรียงนะครับตัวนี้ฉีดน้ำมันแบบ Direct Injection แห้งๆเลยนะครับ อันนี้คานหน้านะครับแบบปิดนะครับคานหน้าแบบปิด ของจอห์นเดียร์45แรงนะครับตัวนี้เป็นรถอเนกประสงค์นะครับ จอห์นเดียร์45แรงนะครับ ถ้าเรา built-in เสร็จแล้วนะครับก็จะถ่ายลงใหม่ถ้าไม่มีคนมาจับจองก่อนเนาะ แต่ว่าถ้ามีคนจับจองก่อนก็ค่อยว่ากันไปนะครับในส่วนของการขายนะครับ ก็ ยางเดิม
อย่าไปเชื่อมากนะครับเซลล์นะ
ครับ ก็ให้ผ่านไปด้วย ให้ผ่านไปด้วย นี่ติดรถมามีใบมีดดันดินกับมีผานสีนะครับนี่สวยๆเลยของไคเฮงหลีด้วย ผานสีโครงสีของไคเฮงหลีใบอาจจะเหลือน้อยหน่อยนะครับ แต่ไม่มีใบแตกไม่มีใบฉีกนะครับใบปกติถ้าอยากเปลี่ยนใบก็แจ้งเข้ามาครับก็เพิ่มตังค์เปลี่ยนใบได้ไม่มีปัญหา ก็ไฟนี้จะเปลี่ยนใหม่ให้หมดนะครับเปลี่ยนใหม่ให้หมดไฟท้าย บางคนหลังก็ กริบๆนะครับ ยังไม่มีรอยชำรุดอะไรเลยนะครับ ก็ด้านนี้ก็เป็นปั๊มก็แห้งๆนะครับปั๊มก็แห้งๆนะครับ เครื่องตอนนี้ก็สตาร์ทอยู่นะครับสตาร์ทอยู่ ช่างกำลังจะเอาเข้าไป built-in ภายในศูนย์ภายในโชว์รูมนะครับ อันนี้ ระบบของใบมีดดันดินนะครับวางอีกจักเทียเนี้ย ยกวางให้หน่อย โอเค ครับ พวงมาลัยขับเคลื่อนก็เลี้ยวด้วยพวงมาลัย power นะครับตัวนี้ เลี้ยวซ้ายขวาหน้าหลังเดินหน้าถอยหลังไม่มีปัญหาครับเกียร์เกิดดีหมดนะครับ เข้ามา built-in ในโชว์รูมนะครับตัวนี้ สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ จะทักเข้ามาที่เพจที่Facebook นะครับ หรือว่าใน YouTube นี้ในช่องนี้เลยก็ได้นะครับ หรือติดต่อ 0910567957 นะครับ เดี๋ยวมีเบอร์โทรติดต่อไว้ให้นะครับ รีบเลยนะครับ ถ้าท่านใดอยากเอาไปใช้เองนะครับ ก็เสนอราคา ที่ คร่าวๆก่อนเนาะคร่าวๆคร่าวๆ built-in นะครับ ก่อนอันนี้คร่าวๆก็ประมาณ 300,000นะครับ ประมาณ 300,000 กลางๆถึงปลายนะครับ3กลางๆถึงปลายนะครับ ก็ค่อยว่ากันในส่วนที่ จะเปลี่ยนนะครับ โอเค เดี๋ยวสีตัวที่ใบมีดดันดินจะบิ้วสีใหม่นะครับทำสีใหม่ ก็จะมีขัดสีฝากระโปรง ขัดสี ฝากระโปรงด้านหลังนะครับโอเคก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวคอยติดตามครับถ้าไม่มี ติดจองมาก่อนก็ ว่ากันในส่วนของลูกค้าใหม่ที่อยากได้นะครับโอเคมีเวียดให้ด้วยเด้อด้านหลังนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ